あー、もう電池なくなっちゃう。
皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ วันนี้มีประโยคมาแนะนำกันนะคะ เป็น EP ที่ 91 แล้วนะคะ ตั้งแต่ EP ที่ 91 นี้เซนเซอยากจะนำเสนอปยย่อมาจากประโยคนะคะ ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปขอเป็นประโยคที่เฮ้ยเราเจอกันบ่อยๆในชีวิตประจำวัน มีหลายประโยคเลยเซนเซนำมาแนะนำ EP ละ 1 ประโยคนะคะ ประโยคของวันนี้ก็คือあもう電池がなくなってしまう。あもう電池がなくなってしまうนะคะ เรามาดูกันนะอะโมตรงนี้เป็นคันจิเนาะ ตรงนี้เซนเซเขียนคันจินะคะเดนจิหมายความว่าแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ในโทรศัพท์ของเราเนาะ หรือว่าแบตเตอรี่อุปกรณ์อื่นๆ ก็ใช้คำว่าเดนจิก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นคำช่วยค่ะคำช่วยกะ โมตรงนี้หมายความว่าแล้วนั่นเอง แบตเตอรี่ทำไมแล้วนาคุนะเตชิเมามาจากคำว่าใน ซึ่งหมายความว่าไม่มีอ่ะบวกกับคำว่านารุนาริมัสจำได้ไหมไวยากรณ์นารุนาริมัสหมายความว่าอะไรคะ กลายเป็นและก็บวกกับไวยากรณ์เตชิไมมัสเอาใหม่นะคำว่านาคุนะเตชิเมาเซนเซสับให้ว่ามีไวยากรณ์อะไรบ้าง เอาแบบสับให้ละเอียดเลยนะ มาจากคำว่าในซึ่งหมายความว่าไม่มี แบตไม่มี มาจากคำว่าในซึ่งหมายความว่าไม่มี บวกกับนาริมัสกลายเป็นไม่มี บวกกับไวยากรณ์เตชิไมมัสซะแล้วแสดงความรู้สึกเสียดายไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ปะในบวกนาริมัสบวกเตชิไมมัสจะได้เป็นอะไรอ้าวเรามาทำกันค่ะ ค่อยๆทำกันนะ เหมือนเรียนคณิตศาสตร์เลยเนาะ เรียนภาษาญี่ปุ่นหรือเรียนคณิตศาสตร์คะเนี่ยเซนเซในจะต่อกับนาริมัสทำยังไง ตัดอิทิ้งแล้วใส่คุก็ได้เป็นนาคุแล้วก็ใส่นาริมัสได้ไหมนาคุนาริมัสนั่นเองนาคุนาริมัสเอาแค่นี้ก่อนนะ เอาสั้นๆก่อนนะ ก็จะกลายเป็นว่า กลายเป็นไม่มีหรือหมดนั่นเองนะคะคำว่าหมดเนี่ยในภาษาไทยเราก็พูดง่ายๆสั้นๆว่าหมด แต่ในภาษาญี่ปุ่นคำว่าหมดนะมีน้องๆถามกันมาบ่อยมากคำว่าหมดคืออะไร ก็คือใช้คำว่ากลายเป็นไม่มีแล้วนั่นเองนะคะนาคุนาริมัสหมายความว่าหมดนะนาคุนาริมัสหมายความว่าหมด ทีนี้จบไหมไม่จบนะคะ เรารู้สึกเสียดายอะที่มันหมดใช่ป่ะเราจะใช้กับไวยากรณ์เตชิไมมัสด้วย บวกกับไวยากรณ์เตชิไมมัสเข้าไปนะคะ เหมือนเรียนบวกเลขเลยนะจ๊ะทำเป็นยังไงคะเอาอันนี้ชักลงมาก่อนนะนาคุนาริมัสตรงเนี้ยจะต่อกับเตชิไมมัสทำเป็นรูปอะไรคะรูปเตะก็จะได้เป็นอะไรนาริมัสต้องทำเป็นรูปเตะสึเล็กแล้วก็ใส่เตะนะตรงนี้เป็นลิใช่ไหมอิจิริเตะก็จะกลายเป็นนัตเตะแล้วก็ต่อกับคำว่าชิไมมัสนั่นเองเนาะสามคำเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะหมายความว่า กลายเป็นหมดซะและหมดซึ่งมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนั่นเองเนาะแต่ว่าตรงนี้น้องๆหลายคนสับสนว่าแล้วมันหมดหรือยังなくなってしまいますหมดหรือยัง てしまいますเนี่ย เราเคยเรียนในไวยากรณ์หมายถึง 1. เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แล้ว 2. คือแสดงความรู้สึกเสียดายใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในรูป ます มันยังอยู่ในรูป ます นี่แสดงว่ามันยังไม่เสร็จยังไม่หมดなくなってしまいますก็ต้องหมายความว่าจะหมดนั่นเองนะคะมันจะหมดซะและความรู้สึกเสียดายอุ้ยแบตจะหมดอะกำลังแชทกับแฟนอยู่เลยแล้วรู้สึกเสียดายใช้ไวยากรณ์เตชิไมมัสแต่ถ้ามันยังไม่หมดเราก็ใช้รูปมัสซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำเป็นกันเองก็อะไรคะทำเป็นอันนี้เลยเตชิไมมัสชิไมมัสก็เป็นชิเมา ชิเมาอันนี้คือกันเองนะคะนาคุนะเตชิเมาก็คือจะหมดซะแล้วอะยังไม่หมดนะอันนี้ยังไม่หมดนะยังเหลืออีก 1% 2% ยังไม่หมดนะคะโมเดนจิกะนาคุนะเตชิเมาหมายความว่าโอ๊ยแบตจะหมดซะแล้วว่า นะคะอันนี้ยังไม่หมด แต่ถ้าเกิดว่าหนูจะบอกว่าหมดไปแล้วล่ะหมดไปแล้วคือแชทไม่ได้แล้วนะหนูก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นอดีต เป็นเตชิไมมัชตะแบตโทรศัพท์หมดซะแล้วหมดไปแล้วนะคะ หรือถ้าจะเป็นกันเองก็คืออะไรชิมัตตะนั่นเองชิไมมัชตะพูดแบบเป็นกันเองก็จะได้เป็นชิมัตตะนะคะรูปตะนั่นเองนะนาคุนะเตชิมัตตะอ่ะโมเดนจิกะนาคุนะเตชิมัตตะอันเนี้ยโทรศัพท์แบตหมดไปแล้วเลยนะคะ โมเดนจิกะนาคุนะเตชิมัตตะมันมีกันเองกว่านี้อีกนะบวกกันเองให้แล้วกันนะคะเตชิเมาตรงนี้นะคะจะ อุอ่ะใช้เจ้า ที่เซพูดอะไรเจ้าเจ้าเซไม่ได้พูดภาษาเหนือนะเจ้า เจ้าก็คือรูปกันเองกันเองเป็นภาษาพูดเลยของเตชิเมาแล้วก็ภาษาพูดก็อาจจะละคำช่วยไว้ก็ได้ด้วยอันเนี้ยถ้าประโยคนี้เราจะพูดแบบเป็นกันเองสุดๆเลยพูดกับตัวเองอะเฮ้ยแบตจะหมดแล้วอะเราก็จะพูดแบบสั้นนะคะเดนจิแล้วก็นาคุนะเจ้าได้เลย
電池なくなっちゃう。あ、もう電池なくなっちゃう。
หรือถ้าเราจะพูดเป็นอดีตจัตตะ
ああ、もう電池なくなっちゃった。
โอเคนะนี่ก็เป็นประโยคของวันนี้นะคะครั้งต่อไปยังมีประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันมาแนะนำกันอีกพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะจากมาตาคอนโดเนสวัสดีค่ะ